มาพี่น้อง วันที่เรารอคอยมาแล้ว ยามรอบปลากดครับผม เข้าไปกดใหญ่มา ตัวหนึ่ง ตัวเท้าๆอีกตัวหนึ่ง อู้หมานมาแล้วพี่น้อง สองตัว โดนเติบแล้วนี่บ่เข่าพี่น้อง เป็นยังไงวันนี้คือมาเข่าวันนี้ สวาเนี่ยโอ้บักไงวะ ทุกทีเรามาเห็นมันออกได้นะครับผมมันต้องมีหูขาดนั่นแหละจุ่มตัวหน่อยๆนะแต่ว่าตัวใหญ่ๆสิบ่น่าจะออกได้ครับนอกจากจะดันขาด น่าจะเข้ามือคืนนี่ละ ตัวใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเอาออกกันข้างบนกัน ถือว่าใช้ได้เลย เกือบเป็นบ่มาตัวนี้ กด ใส่เหยื่อล่อไว้ได้อพี่น้อง นี่ มัดตองแดงตองแดงไว้นี่ละ เหยื่อกระดูกไก่ โดนเติบนะพี่น้อง <laughs> จนลืมนะครับ บ่เข่านะแต่ว่าผมกับบ่ค่อยได้มาเบิ่งซุมือดอก สองวันเทื่อ สามวันเทื่อ ก็ยังบ่เข่าก็มีพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้มื้อก่อนมาเบิ่งกับบ่เข่าดอก เลยมาเบิ่งมื้อนี้เอาพันเข่าครับผมพี่น้อง อู้ ตัวใหญ่ เดี๋ยวมาออกกันครับผม ได้จังสี่นะแม่พี่น้องตัวใหญ่ๆเนาะ พูดนะ ใส่นี่ก็ประมาณ ห้าหกขีดอยู่ เออเฮาบ่ได้เอาเหยื่อมาเปลี่ยนใหม่แต่โดนละเหยื่อก็จนเก่าแล้วพี่น้อง อันนี้ปลาพยายามรอบมาครับได้สองตัว แล้วก็เลาะมาเบิ่งรอบแม่น้ำก็ยังได้ปลากดอีกครับผมมาสองตัวหมานอยู่ดอก เดี๋ยวรอบอีกหลังนึงบ่หัวมีคนยามให้ไป <laughs> โอ้พี่น้อง หมานอยู่ครับผม ปลากดไอ้สองตัวปลากดแม่น้ำ อู้มันต้องกำฮัดรุ่นนี้ ติบ่ บ่ต่ำกว่าห้าขีดครับผม ตัวใหญ่นี่นะพี่น้อง เบิ่งจากค้างเราอาจจะเข้ามือคืนครับ เข้ามือคืนละปรากฏ มาคู่มาน้ำกัน อันจะเป็นอันสั้นต่อขันมีตัวหนึ่งมีตัวสองพวกรุ่นนี้มันสิออกได้เลยโมโหมันออกหมองใด เดี๋ยวผมสิหาเบิ่งหูมันขาดอยู่ โอเคพี่น้องมันหมานแล้วครับผม กดกับปลาช่อนของเราเขารอบเดี๋ยวเบิ่งรอบอีกครั้งหนึ่งเพื่อได้ตื้มกันครับผม